ทำไมถึงเลือกเป็น Revo ครับ
ความแรงโอเคขึ้นเขาอะรอบสบาย ประหยัดน้ำมันด้วย
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมเลโกะนะครับ ว่างๆฮะออกมาเยี่ยมหาลูกค้าหน่อยนะครับวันนี้ก็มาหาแวะมาหาพี่รณชัยดอกแก้วนะครับหรือว่าพี่เก๋ ซึ่งพี่เก๋นี่ก็เป็นลูกค้าของโตโยต้าเนาะซื้อรถมาพี่เก๋มีรถโตโยต้ากี่คันแล้วครับตอนนี้
สองคันครับผมม
สองคันเนาะ
ี
คันไหนบ้างฮะรุ่นไหนบ้าง
สี่ประตู Prerunner คันหนึ่งแล้วก็เพิ่งออก
รถคันนี้
รีโวใช่เอามาทำสไลด์
อ๋อทั้งคู่นี่เป็น Revo ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับรีโวทั้งคู่ครับ
อ๋อปกติคันนี้เนี่ยปกติอาชีพนี่ทำยังไงทำอะไรบ้างฮะ
ก็มีรับจ้างทั่วไปแล้วก็
รับจ้างทั่วไป
ไว้ทำส่วนตัวก็ผมค้าอาชีพของผมเป็นค้าขายขายมอเตอร์ไซค์มือสอง
ค้าขาย อ๋อมอไซค์มือสอง
และรถยนต์
รถยนต์ก็ขายใช่ไหมฮะอ๋อก็เคยตัวนี้ก็ออกมาก็
ใช่ครับ
ในธุรกิจตัวเองด้วยแล้วก็อันนี้รับจ้างได้ไหมฮะหรือว่าไง
ใช่ครับ รับจ้างด้วยครับรับจ้างด้วย
ก็คือ รับบรรทุกรถยนต์ไปส่งลูกค้า
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ทั่วประเทศเลยไหมครับหรือว่าไง
ครับผมทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเนาะแล้วทำไมถึงเลือกเป็น Revo ครับ
มีความแรง
ความแรง
ขึ้นเขาประหยัดน้ำมันด้วยถือว่าประหยัดอยู่ครับประหยัดอยู่
ประหยัดด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อจากที่เทียบเราวิ่งรถประจำอยู่แล้วเนาะวิ่งทุกวันอยู่แล้วจะรู้ใช่ไหมครับว่าเรทการใช้น้ำมันในประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่
ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะ
อ่า ไม่มีครับไม่มี
ไม่จุกจิกเลย
ไม่จุกจิก
ถามพี่เก๋นิดนึงครับปีนึงเนี่ย ใช้รถเนี่ยวิ่งเยอะไหม
คัน Prerunner วิ่งไปประ
เอาคันสี่ประตูก่อนก็ได้อะ
สี่ประตู Prerunner วิ่งไปประมาณ30,000กว่าโลก็เฉลี่ยแล้วเดือนละ2,000กว่าโล
ปีหนึ่งใช่ไหม30,000 โล
ใช่ครับ
อ๋อก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะกว่าใช้งานปกติเนาะโดยปกตินี่ก็ประมาณ10,000ถ้าไม่ไกลก็10,000 ถึง 20,000 โลอันนี้วิ่ง30,000 โลส่วนคันนี้ล่ะครับออกมานานหรือยัง
คันนี้ได้2 เดือนครับวิ่งไป
2 เดือน
7,000โล
2 เดือน7,000 โล <laughs> แสดงว่าก็รับงานบ่อยอยู่เหมือนกันได้เรื่อยๆ
ส่วนมากเรื่อยๆครับส่วนมากขึ้นเชียงใหม่
เชียงใหม่นี่ขึ้นเขานะ
ขึ้นเขาครับขึ้นเขา
ใช่ไหม
โอเคขึ้นเขาอะรอบสบาย
ไม่ต้องรอรอบไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้อง turn เกียร์เยอะวิ่งขึ้นเขาอะบรรทุก รถกระบะ เกียร์สามเกียร์สี่นี่สบาย
ไอ้นี่เอามาติดตั้งเองหรือว่าทางบริษัททำให้
ทางบริษัททำให้ครับ
เลยครบนะครับพร้อมวิ่งงานคือติดวินติดสไลด์เอนทาร์ดอะไรเรียบร้อย
ทำให้เลย ใช่ครับ ใช่ เรียบร้อยหมดเลยครับ
พาดูรถดีกว่าพี่พาดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้างที่มันต้องใช้ครับสำหรับรถสไลด์ อันดับแรก อันนี้ติดวินมา
ติดวินมาวินอยู่ที่ 13,000 ปอนด์มันก็มีอุปกรณ์เครื่องมือ
วิน 13,000 ปอนด์ อ๋อก็มีเครื่องมือมีอะไรไปไหมอุปกรณ์ช่วยสไลด์มันบรรทุกได้เยอะสุดนี่ประมาณเอาสมมติว่ารถกระบะได้คันใหญ่ๆได้
ใช่ครับกระบะได้แล้วก็ รถเก๋งได้ แต่มอไซค์ก็ใส่ได้เยอะอยู่ประมาณ10คันขึ้น
ขึ้นเขาด้วยนี่มันมีเขา
ขึ้นเขาครับขึ้นเขาลองครั้งแรกรู้สึกว่าขึ้นเกียร์สบายมาก
ลองดู
ไม่ต้อง turn เยอะวิ่งโอเคเลย
ครับนี่ให้พี่เก๋ฝากธุรกิจนิดนึงฮะ
รถสไลด์ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 083-010-8961 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนรถมอไซค์มือสองก็ช่วงนี้ก็
อ๋อ
สอบถามได้ครับรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนก็สั่งได้ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับจะซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองหรือว่าจะมี จ้างรถสไลด์ไปส่งรถตามอู่หรือว่าไปส่งที่บ้านส่งอะไรเนี้ยก็ติดต่อได้นะครับกับทีมงานเก๋เซอร์วิสนะครับยังไงขอบคุณพี่เก๋มากนะครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ